คลิปนี้เราจะตะลุย arena ด้วยคุกกี้หมาป่ากัน ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเราร้าน CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆ ถูกกว่าเติมเงินเอง ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าผมก็เติมกับร้านนี้เป็นประจำเลย ถ้าใครสนใจเติมเกมมือถือสามารถติดต่อทางร้านได้เลย ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ทีมนี้เนี่ยมีมานานแล้วตั้งแต่วันที่ arena season ที่แล้วตัดผลนะครับ พอดีผมมีคนที่รู้จักเขาโดนทีมนี้ตีตั้งแต่วันแรก ๆ เลย แต่ผมไม่รู้ท็อปปิ้งเลยว่า เอ้ย มันใช้อะไรยังไงใช้สมบัติอะไรนะครับ จนกระทั่งเมื่อเมื่อวันนี้เนี่ยเออผมเพิ่งรู้ข้อมูลว่าเอ้ยทีมนี้เนี่ยใส่อะไรยังไงเนี่ยจากคลิปของชาวเกาหลีท่านนี้นะครับ ตัวท็อปปิ้งอะไรต่างๆเนี่ยผมเอามาจากท่านนี้เลยก็ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นคนคิดไหมเอาเป็นว่าผมดูมาจากอันนี้แล้วกันนะครับ ก็ท็อปปิ้งเนี่ยนะครับก็จะเป็นซีลอนใส่เป็นลดเสียหายเยอะๆ มีออฟลองความเร็วโจมตี หมาป่าใส่เป็น cool time นะครับ โชคดีที่ว่าท็อปปิ้งพิเศษของแก๊งล็อกสตาร์ไอ้แก๊งนั้นผมเติมไว้เยอะก็เลยมีนะครับ แล้วก็โกชีสก็เป็นโจมตี cool time ให้มันออก สาม วิก็คือ cool time ประมาณ สิบจุดสอง สิบจุดสาม ขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับ ราชินีก็โจมตีล้วนๆเลยนะครับ แรงๆ แล้วก็แบ็คเพร์ลเนี่ยนะครับ ผมใช้เป็นแบบนี้ก็คือโจมตีสาม cri สอง ต้นทางเราใช้เป็น cri สามนะครับ แต่ผมประยุกต์เป็นโจมตีสาม เอาเบาๆกันแล้วกัน เป็นคิมสันขนนกนะครับผม let's go อันนี้เป็นสาม damage นะครับ เฮ้ย ตัว damage เขาน่าจะโดนเราแบบบึ้มบึ้มบัมบัมอยู่นะครับ let's go เริ่มจากหมาป่าก่อนนะครับ หมาป่าก็ข่วนไปนะครับทำจังหวะ เออ แล้วก็แช่แข็งทุกสิ่ง แบ็คเพร์ลไปนะครับ แล้วก็ราชินีตุย แล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ ตอนราชินีตายตายเนี่ยมันก็จะมีเจ้าตัวการ heal จากสมบัติขนนกหวีดด้วย แล้วเวลาเกิดขึ้นมาใหม่ก็จะมีเจ้าตัว debuff ขวดแก้วโดนอีกทีม และทีมเราก็จะได้ buff แรงขึ้นอีกนะครับผมไปสองต่อไปนะครับผมนี่แล้วก็หมาป่า เออ นี่ แล้วก็หมาป่าควรมันควร stun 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 หยุดจังหวะมันหยุดจังหวะมันน้อมแล้วคำบัญชาไปโกชิใช้ชุบยังวะใช้แล้ว แตกเออ นี่ คือทีมนี้ผมอยากเล่นมาก เพราะว่าผมเห็นหมาป่าแล้วแบบกรี๊ดการ์ดเลยกรี๊ดการ์ดเลยตัวมันเท่นะครับ นี่สุดยอดการป้องกันนะครับ เอ็ม บี พี โอ้อันนี้เจอเป็นขนนกนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเสียวอาจจะเป็นแบ็คเพร์ลนะ ถ้าผมเดา เพราะว่าพลังมันดูน้อยๆอ้าวไม่ใช่เว้ย คือมันเดาไม่ออกหรอก <laughs> เพราะว่าตำแหน่งนั้นอะโกชีสเนี่ยอยู่แล้วแค่จะเป็นโกชีสแบ็คเพร์ลหรือโกชีสราชินีอะไรเงี้ย ผมก็เดาไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าพลังมันก็ใกล้ๆใกล้ๆกัน แล้วแต่ว่าเราใส่ท็อปปิ้งแบบไหนนะครับ เออ ปั๊บ แล้วก็ชึบชึบชึบแช่แข็งทุกสิ่ง ราชินีใช้ชุบโควต้าครบเลย เออน้องรับคำบัญชา แต่เขาใช้ชุบไปแล้วนะครับ แต่โกชิเรายังโอเค โกชิเพิ่งจะได้ใช้ชุบนะครับ โกชิก็เกิดมา โกชิเราขอเกิดขึ้นมาสวนหน่อยดิ เกิดขออยากเกิด เออ ยิงไปปั๊บปั๊บปั๊บ สวย เหลือ เหลือสองแท้ง เฮ้ย มีลุ้นถ้า โอ้โห ลุ้นก็ยากอยู่แหละ ไม่ง่ายนะครับ ไม่ง่าย เอ้ย โอ้ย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  โดน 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 โอ้ย โดนบาสเก็บ อ่า อ่ะ ตอนนี้ผมก็ไปปรับมานะครับผมเป็นแบ็คเพร์ลเนี่ย เดี๋ยวตามต้นฉบับเลยแล้วกันนะ เออ ก็เป็นคริสามนะครับผมโจมตีสองมาลุยกันต่อจะเราหาใน list แก้แค้นนะครับ อ่า คนนี้ คนนี้น่าจะคนเดียวกับข้างบนนะ ผมพยายามไม่ให้มันซ้ำแล้วกัน อ่ะ คนนี้ขนนกนะครับผม อันนี้โกชีสแปดดาว เออ แต่ขนนกอะขนนกเยอะจริงๆนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเซิร์ฟเพียวเซิร์ฟโพลีคนตั้งขนนกเยอะไหม แต่เซิร์ฟ Dark ขนนกเยอะมากนะครับผม มาแล้วก็ยิงไปคลื่นแห่งเทพ แล้วก็แบนะครับผมปุ๊บเคลียร์ตัวเอ้ยเหมือนตัวแล้วเขาจะตายเมื่อกี้เออน่าจะตายไปแล้วนะครับผมนี่โกชีตายฮิวขึ้นมานะครับผมหมาป่าอย่าเพิ่งตุยหมาป่าเออหมาป่าโดนแช่แข็งแตกแน่เลยช็อตนี้แตกนะครับน้ำแข็งสลายตัวมันก็สลายตามไปด้วย เออนะครับคลื่นแห่งเทพยิงมาเข้าโกชิตโอเค เหลือราชินีนะครับ คอยเก็บราชินีกับซีลอนแช่แข็งทุกสิ่งหยุดเข้าไปก่อนโอ้ยสวย เฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะตอนนี้น่าจะถูกต้องแล้วมั้งนะครับผมอ่าลงโกชีสแล้วนะครับผมลุยแล้วโกชีสไปเราก็แช่แข็งทุกสิ่งแล้วก็คลื่นส่องประกายเอาไม่ใช่นะครับคลื่นแห่งเทพยิงมาโอเคเข้าราชินีเกิดขึ้นมาใหม่ชุบขึ้นมานะครับผมเอาอุ้ยอันนี้แกนสองเพิ่งมาเห็นนะครับผมแล้วก็เออเคลียร์นะครับผมแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่พร้อมกับนกหวีดแล้วก็คลื่นแห่งเทพสวยเออนรประชาเคลียร์ลงเคลียร์ลงโอ้โห จบอย่างเร็วนะครับ เร็วเอ้ยหรือว่าเพราะว่าเราปรับท็อปปิ้งมาวะมันก็เลยเริ่มมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปตีบนบนอีกเดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้นะครับอันนี้มีอ่ะขอเอาเฉพาะแกนหนึ่งโอ้โหน่าจะขนนกอ่ะ ท็อปปิ้งเราอาจจะปรับมาถูกแล้วเราอาจจะชนะแล้วก็ได้นะครับใครจะไปรู้ ไอคนนี้ก็แหละคนนี้นี่คืออดีตอันดับหนึ่งน่าจะซีซั่นก่อนก่อนซีซั่นสองสองซีซั่นที่แล้วมั้งนะครับไปแล้วก็โกชียิงไปนะครับผมปึ๊บ แล้วก็แบ็คเพอร์ไปแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเคลียร์ราชินีเขาแม่เหมือนจะเคลียร์วะเออแล้วก็ซีลอนซีลอนเนี่ยไม่ได้ออกสักทีกว่าจะได้ออกเออแล้วคำบัญชาแล้วก็โอ้ยแบ็คเพอร์ตายไปซีลอน stack เต็มเดี๋ยวเราโกเชคเกิดขึ้นมาใหม่ยิงโดนปั๊บปั๊บชึบโอเคเหลือโกเชคเขายิงสวนมาขอแค่ตายแค่ตัวเดียวโอเคเหลือสองตัวมีโอกาสได้สวนเขาใช้ชุบได้แล้วนี่ราชินีแช่แข็งทุกสิ่งสวย คนนี้ก่อนนะครับอันนี้เป็นขนนกซีลอนไม่ใช่ขนนกคิมสัน แหมมึนนะครับไม่เล่นไม่ได้เล่นซีลอนนานเนี่ยเลยมึนนะครับผม จริงๆมันมีซีลอนบาชีด้วยนะอีกทีมแต่เดี๋ยว คลิปนี้ขอมาป่าล้วนๆเลยนะครับผมคลื่นแห่งเทพไปแล้วก็แบ็คเพอร์ได้ออก นี่โหทีมนี้แหลกโอเคแช่แข็งทุกสิ่งนะครับโกชิตโอ้โกชิตโกจะตุยหมาป่าตุยไปก่อนแล้วนะครับผม คิมสันตัวนี้ผมจะเคลียร์เขาได้ไหมเนี่ยนะครับผม แล้วก็เกิดขึ้นมามาแล้วเคลียร์แบ็คเพร์ลไม่ขอเคลียร์แบ็คเพร์ลก็ยังดี เหมือนเคลียร์แบ็คเพร์ลโอ้ยดีนะโอ้โหแต่ถ้าคิมสันแทงเราอาจจะตายหมู่นะขอออก skill ก่อนคิมสันแทงแล้วกันเออแล้วก็ซีรอนเคลียร์นรกคำบัญชาสวยโอ้ยขอนกอีกแล้วนะครับผมคนนกเต็มไปเอ้า อันนี้ก็จะเป็นอันดับหนึ่งของซีซั่นที่แล้วคนชื่อกุชชี่ที่ผมบอกไปนะครับผม ผมจำได้ว่าคนนี้เหมือนจะใช้น้ำแข็ง cool time นะผมน่าจะแตกนะนะครับผมเออไปอ้าวโกชิก่อนนะครับผมไปแล้วก็แช่แข็งโอ้ยไม่ได้ออกโอ้ยโอ้ยแบ็คเพร์ลแบ็คเพร์ลตายก่อน โอ้โหไม่ได้ออกว่ะแบ็คเพร์ลนะครับผมเอ๊ะเมื่อกี้ทำไมมันไม่ได้ออกวะ นะครับไอ้ช่างมันไปก่อนนะครับผมมาโกชิแลกกันนะครับแต่โกชิเขายิงมันน่าจะเข้าหมาป่าปะวะ เข้าตัวอะไรเอ่ยเอ้ยเหมือนจะเข้าโกชิว่ะโอ้แต่หมาป่าทนบาสไม่ไหววะเอาขอแช่เขาปิดซะหน่อยปิดบาสหน่อยปิดบาสหน่อยปิดบาสไม่ไม่บาสไม่ถึกชิบหายนะครับคลื่นแห่งเทพยิงมาเอ้ยมัมมี่ขอโกชิสวนคลื่นแห่งเทพยิงไปแล้วก็บัญชาเออสวยอุ้ย โอ้ ลุ้นชิบหายเลย ตอนนี้เริ่มมาปิ่มหลายรอบมากเลยอ่ะโอ้โห น่าจะกิวเดียวกันอ่ะเกาหลีสองนั่นไง เอาวะ ไม่เคย test สักคนนี้เหมือนกันเดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้นะครับเดี๋ยวได้รู้ว่าเราจะทนบวกสามสิบไหวไหมเมื่อกี้แบ็คเพร์ลผมยังทนเมื่อกี้คนเมื่อกี้น่าจะบวกยี่สิบสี่ยี่สิบห้ามันยังไม่ไหวเลยนะนับภาษาอะไรกับบวกสามสิบวะนะครับผมไปแล้วก็แบ็คเพร์ลนะครับผมอืมไม่ได้โอ้ แบ็คเพร์ลกับราชินีตายพร้อมกันนะครับเมื่อกี้โอ้โหเละเทะ นะครับเละเทะเละเทะโกชิก็ยังไม่ใช้ชุบเลยนะน่ะ <laughs> พูดเป็นเล่นน่ะโกชิจะไม่ใช้ชุบอ่ะและโดนยิงสวนมาแตกยกทีมอย่างเงี้ย โอ้โห อันนี้เป็นแบ็คเพร์ลอีกแล้วนะครับผมว่าตีสบายนะครับผม แบ็คเพร์ลเนี่ยเราไม่โดนราชินีหมายถึงว่าแบ็คเพร์ลเราไม่โดนราชินีเขาเนี่ยมันน่าจะได้ออก skill แบบชัวร์ถ้าได้ออกก็ผมว่าก็ก็ damage ก็แรงมากของเรานะครับผมไปเอ้ยโกชิก็ติดลงนะนั่นน่ะนะครับผม ไปแล้วก็ซีรอนซีรอนหมาป่าดักหน้าไว้ก่อนนะครับผมซีรอนตามขึ้นมา นี่มียืนค้ำยืนค้ำโอเคเคลียร์ลงแล้วก็พอมันติดลมก็ฮิวมานะหมาป่าเปิดอุ้ยหมาป่าติด stun นะครับ โอ้คลื่นแห่งเทพยิงคนนกยังไม่ได้ใช้เลยหมาป่าเคลียร์เคลียร์ปูทาง stun มันโอ้มีภูมิคุ้มกัน stun เหรอโอ้ย damage เต็มจอไปหมดโอ้ยผมว่าช็อตนี้มี lag ผมว่าเมื่อกี้มัน lag นะครับผมไม่รู้ว่าคลิป lag ไหมแต่ผมดูด้วยตาเนี่ยมัน lag นิดหน่อยนะ <laughs> อ่ะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอามาเล่นสนุกสนุกดูสำหรับทีมซีรอนหมาป่านะครับก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ